สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ ตัวนี้เป็น ต้นพันธุ์ไผ่ยักษ์น่าน แล้วก็ไผ่ยักษ์ปักกิ่งนะคะ ทั้งสองสายพันธุ์นี้ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ ตัวนี้เป็นชุดกิ่งตอนชำถุง ไผ่ปลูกใช้ลำค่ะ ไผ่ลำใหญ่ลำตรงนะคะ เป็นไผ่ที่เนื้อไม้ดีอีกหนึ่งสายพันธุ์เลยค่ะ ดูราก รากดีค่ะ ตัวนี้ส่วนใหญ่จะนิยมนำไปปลูกใช้ลำไปทำเฟอร์นิเจอร์นะคะ หรือว่าทำบ้านไม้แบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกัน ต้นพันธุ์สวยๆเลยค่ะ ช่วงนี้ก็มีพี่ๆจากหลายพื้นที่นะคะ สอบถามแล้วก็ นำต้นไผ่สายพันธุ์ไผ่ยักษ์น่านแล้วก็ไผ่ยักษ์ปักกิ่งไปปลูกค่อนข้างเยอะค่ะ สวยๆเลยค่ะนี่เนื้อไม้ดีมาก สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจต้นพันธุ์ไผ่ยักษ์น่านปักกิ่ง ไผ่ยักษ์น่านแล้วก็ไผ่ยักษ์ปักกิ่งนะคะ ไปปลูก สอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้ค่ะ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ